คือสิออกไวแท้
หือ
ไผสิขายเลขให้บัดนี้
ในใจก็อยากอยู่นำเจ้าต่ออยู่หากเขาให้ออกสิเฮ็ดแนวใด
ไปบ่ขออยู่ต่อจักอาทิตย์หนึ่งปะ
ขอให้แหน่
ความรู้สึกเป็นไงที่ได้กลับบ้าน
เออรู้สึกดีใจหลายเนาะที่ได้กลับ
รู้สึกดีใจหลายเป็นจังได๋มากักโตในนี่ม่วนบ่
แม่น ม่วนหลาย
ในงาบอยู่บ่
<laughs>
<laughs> โน่แล้วเนาะบ่ได้ก็สิได้กอดผู้สาวแต่เออดีใจนำเด้อ
ออกไปก็บ่ได้กอด
คอย เป็นหยัง
เขาบ่ให้กอดดอก
สบายดี pherng akoy บักโตกระเทยสิมากุ้มแล้วยังบ่ตื่นอยู่สบายดี pherng akoy เนาะมื้อนี้เฮาสิมาส่งไอ้น้องเฮากลับบ้านเนาะทุกคน
เจ้า
ซึ่งว่าเพิ่นเรียนแพทยศาสตร์จบแล้วเนาะสิบสี่วัน
มาถ่ายครับใบประกาศ
ครบกำหนดว่าซั่นซะเออเฮาสิถามความรู้สึกแต่ละคนว่าเป็นจังไดที่ได้กลับบ้านในมื้อนี้
เจ้า
เออเปิดแล้วไหมฮะสบายดี
สบายดี
เออไอ้ชื่อหยัง
ชื่อบี
เออความรู้สึกเป็นไงที่ได้กลับบ้าน
เออรู้สึกดีใจหลายเนาะที่ได้กลับ
รู้สึกดีใจหลายเป็นจังได๋มากักโตในนี่ม่วนบ่
แม่น ม่วนหลาย
ในงาบอยู่บ่
<laughs>
ไม่งาบอยู่
งามหยัง
งาบเข่าอะไรเขามาส่งแต่ละข่าวเออ
เออ ได้กินอยู่เนาะได้กินทุกคาบ
พอได้อยู่ได้กินเออความรู้สึกเป็นอะไรได้ออกนี่
แม่น ดีใจหลายเนาะที่ได้กลับบ้าน
ดีใจหลายพอที่ได้กลับบ้านถอดแมสเบิ่งอย่างนั้นนี่เนาะทุกคนเพิ่นชื่อไอบี้เนาะไอบี้เนาะเพิ่งนั่นแหละบี้กับเพิ่งเนาะเออว่าสิมาส่งกันนี่แหละพอเฮาอยู่นำกันจังได้ก็
สิบสี่มื้อเนาะ
ได้เสียให้กันแหละ
โอ้ย
เออคำว่าไอ้น้องแบบนี้บ่
แม่น <laughs> ไอ้น้องยังคือเก่าเนาะ
เออเมื่อคืนนี้เฮาก็
เจอกันอีกอยู่เนาะ
เออฉลองกันอย่างไงเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
หาหมอ
ได้จัดตี
ตีหรือสุยังตีหรือสุนุ่ม
เออมั่วซุ้มมั่วซุ้มเนาะทุกคนเออนี่เนาะเอาก็มาส่งกันแบบว่าออกไปกันยังสินัดกันคือเก่าดอกว่าสิไปสร้างสรรค์เท่าใดนะความรู้สึกดีไรได้ผู้สาวจักคนเข้ามาเนี่ย
มั่วสุม ได้หลายอยู่ได้หลาย
ได้หลายได้หลายทุกคนโอ้ยสมควรเนาะถือว่าคุ้มแม่นบอกเขามานี่
คุ้ม
เออม่วนเนาะ
ม่วน
เออบอกคนทางนอกดูเป็นจังไดอันความรู้สึกพวกที่อยู่เฮือนนะนะพออยู่ทางใน
เอ่อพวกอยู่เรือนก็รักษาตัวดีๆเนาะ
เออ
เออออกไปก็รักษาตัวก่อนเนาะ
เออออกไปนี่เจ้าสิเลาะเลยบ่
ไปไปก็กักตัวห้ามื้อ
เออกักตัวหามื้อที่แท้นี่เมื่อไปนี่เขาว่าเลาะโลด เพิ่นเก็บกดมานานเด้อบ่ว่าสิบสี่วันเนาะ
อืมต่อการแอลกอฮอล์เหรอเนี่ย
แอลกอฮอล์
<laughs>
อันอันซีดอันล้างมือเนี่ยบ่
หืมเหล้าขาว
นี่แหละทุกคนความรู้สึกบ่นี่ม่วนนี่บ่เข้ามาในศูนย์แล้วม่วนหรือว่าคนต่อไป ว่าความรู้สึกจะเป็นอะไรสบายดีก่อนปีเตอร์
ดีใจเนาะสบายดีเนาะ
เออความรู้สึกเป็นอะไร
จันมีสุข ความรู้สึกเนาะดีใจสิได้เมือเฮือน
ป้าตัวเจ้านัดผู้สาวไว้แล้วออกไปนี่
โอ้นัดไว้แล้ว
เดี๋ยวจะค้นเจ้าเข้ามาศูนย์นี่
ได้สองคน
<laughs> ได้ผู้สาว
อ่า
<laughs> คิดว่าได้หมู่นี่เนาะทุกคนน้องชายปีเตอร์สิได้กลับเนาะเฮามื้อนี้ก็ออกมาเฮ็ดคลิปคอนเทนต์ มาสัมภาษณ์อัน ไอ้ๆน้องๆที่กำลังสิเรียนแพทยศาสตร์จบว่าซั่นซะเนาะ
จบเลย
อาบแล้วน้ำนี่ฮะ
อาบแล้ว
<laughs> ตาคือลอย
โอ้หาหมอ
<laughs> หาหมอ หาหมอนี่จักอีหยังก็หาหมอนี่หมอน้ำหอนบ่
เออหมอน้ำร้อนน้ำซ่าน้ำซ่า
เจ้ากลับวันนี้เจ้าสิไปใช่ต่อเนี่ย
เมื่อเฮือนกักโตจากทิศหนึ่งแล้วก็จึงออกไปเฮือนออกนอกบัดนี้
เอ อ ความรู้สึกเป็นได้ที่ได้ออกนี่ดีใจ
ดีใจที่ได้เป็นอิสระอะไรบัดนี้
เอ อนี่แหละทุกคนเจ้าเข้ามานี่ก็ได้ผู้สาวเนาะ
แม่น
เมื่อคืนนี่ได้งับอยู่
พอได้กึบพอได้กึบ
ไปไปแน่สิกลับเนี่ย ใช่ ใช่ มาไหม เจ้าก็ออกบ่ ป้าเป็นความรู้สึกเป็นยังไงเจ้าสิได้ออก
เขาบ่ได้ออกเขาหาอีนี่มันสิออก
อ้าวสะบาดผิดคน ป้าโต ใช่ ป้าโต เนาะนี่แหละทุกคนสิออกหมดอันนี้ฮะ มันสิบ่เบ้าหมดบ่นี่ฮะ เอาแล้ว
เสืองามเสืองาม
เนาะ อ้ายได้สสิออกคือกัน สิออกคือกัน
ยาอยู่ ออกแท้ออกแท้
ว่าสบายดีอ้าย
อ่ะสบายดีสบายดีสบายดี
ซื้อหยังก็
โอ้สื่อเทิกเด้อสื่อเทิกเด้อ
อ้ายเทิกเนาะทุกคน
แม่นแม่นแม่น
ความรู้สึกเป็นยังไงสิได้ออกนี่
โอ้ย ก็ดีใจเลยเนาะที่ได้เรียนจบเลยเด้อจบปริญญาตรี
เออ จักมือ
สั้น ฮะ
จักมือนี่ฮะ
โอ้อยู่ประมาณสิบสี่มื้อแล้วนี่
เออสั่นสูงเนาะ
แม่นแม่นเรียนขั้นที่สั้นสูงสุดเลยเรียน
เออบ้านอยู่บอนอยู่อยู่บอนได้บ้าน
อ๋อบ้านเวียงสวรรค์เวียงสวรรค์นะเวียงสวรรค์
บ้านเวียงสวรรค์สวรรค์เขตเอานี่แหละเนาะ
แม่นแม่น
สถานะเป็นจังได
ยังคือเก่ายังคือเก่าคือฮอดเวียกคือฮอดงานอยู่นี่ก็ได้
ได้ เอ อไอเฮ็ดเวียกอยู่ไส
โอ้อยู่บริษัทเด้อ
อยู่บริษัทเนาะทุกคน
บริษัทบริษัทแห่งหนึ่งบริษัทแห่งหนึ่ง
เออนี่แหละทุกคน
อืม
ความรู้สึกเป็นจังไดที่ได้ออก
โอ้ก็ดีใจหลายดีใจหลาย
เออพอดีใจเพราะว่า
ภาคภูมิภาคภูมิใจหลายที่
ฝากผม
ที่ได้ กลับมาเรียนอีกเทื่อหนึ่งนี่
เออจักเทื่อแล้วติด
โอ้ โห หากันเทื่อเดียวเทื่อเดียว
ติดผู้สาว
โอ้ยมันหลายเทื่อแล้ว อ่า
เพิ่นจะได้ออกแล้วนะทุกคน
ขอบใจขอบใจแล้วขอบใจแล้วขอบใจแล้ว
เออเพราะว่าเพิ่นคิดฮอดคนทางบ้านว่าซั่นซะ
อย่าให้เว้าหลายอย่าให้หลายจังหน่อยมันความลับสิออกไปเท่าน้อยๆนะ
ลองถามแต่ละหน่อย เข้ามาซูนนี่มีผู้สาวหลายใช่ผู้สาว ไม่สิกะอ่าน
ไม่เลขเลย
ใช่ ป้าผู้นั้นผมไปแก่เพิ่นเพิ่นแก่ส่งเขาก็จะไปสัมผัสเพิ่น มานี่เจ้าสิไปใช่นี่ฮะคนจะประซักบ่เจ้า
เออจำปาสักแล้วข่อยอะ
สบายดี
สบายดี
ชื่อยัง
สีดำ
คุณซึกในได้
เออ
มื้อนี้สิได้ออกนี่ฮะ
เออก็รู้สึกตื่นเต้นแหล้วว่าสิได้ออกละ
จะออกเพราะจะแก่ส่งคอย
เออก็ บัดจะออกไปแล้วข้อยสิไปแก้ใหม่
เออจะออกไปนี่จะสิกลับจะประซักเลยบ่
อ๋อบ่กลับเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์ก่อน
ได้เมียแล้ว
ได้แล้ว
ฮะ
<laughs>
บ่ว่าได้อยู่ในศูนย์นี่
บ่บ่บ่ได้ผู้อยู่ศูนย์นะเว้ย
ได้อยู่ไสสัน
ไล่อยู่บ้านพุ่นแหละ
ได้งับจะคนมา
ฮะ
ได้งับจะคน
โอ้บ่ไล่เพราะคน
ยังคนหล่ออยู่พันสิบ่ได้คือว่าบ่ได้ไผสิเตะโตะนำจะออก
โอ้ย เออก็เตะกับทีมงานอยู่ในนี่ก่อน
บัดเจ้าก็ป้องแผบข่อยได้นี่เนาะข่อยยอดใส่เฮ็ด้ได้ได้
โอ บ่เป็นตาหน่ายว่ากระป๋องแผบกระต้าสบู่ล่ะนี่นะ
รู้สึกดีใจบ่ที่ได้ออกนี่ดีใจแห้งบ่
เออดีใจแล้วดีใจ
เฮียนเฮียนจังมื้อนี่มาเฮียนนี่
สิบสี่มื้อ
ออกไปนี่จะสิออกเลาะเลยบ่
โอ้คือสิบ่หลอกกักโตวกันจักห้ามื้อนี่
เออบ่เลาะ ลาบเลยบ่
ลาบละลาบละ
นี่นะทุกคนเพิ่นลาบแล้วนี่โอ้เตะต่อนำกันเอ้าออกไปหักแพงกันคือเก่า มาสบายดี
สบายดี
ไปสิเตะบ้านเตะต่อนำคอยบ่เนี่ย
บ่มีแหละ <laughs> คนคนโหดบ่ล่ะ
ซื้อหยังแนะนำโต้ก่อน
สื่ออันนั้นซิดเด้นี่
อันนั้นซิดเนาะทุกคน
สื่อต้นเตี้ยแม่น
เพิ่น เป็นจังได๋จะไปติดโควิดเนี่ยมานี่
โอ้ก็เฮ็ดเวียกนำอ้ายเด้
เอ
มันหลายคนอยู่นำกันเฮ็ดเวียกทีมงานนี่แหละพวกทีมงานมานำกัน
อ หลายคน บ่แม่นไปเลาะหาสาวบ่
เฮ้ยบ่มี
เออเพิ่นว่าบ่มีเนาะเพิ่นหาไปใช่น่ะ เพิ่นว่าบ่มีเนาะทุกคน
<laughs> ฮักเดียวใจเดียวฮักเดียวใจเดียว
เอ อนี่มีแฟนแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วสถานะเพิ่น ยังบ่แม่นซิงเกิลได้มีแฟนแล้วตอนนี้เนาะ
มีแฟนแล้ว
กำลังคบกับไผตอนนี้ อย่าบอกว่าได้กับผู้สาวที่ความรู้สึกออกนี่
โอ้ บ่มีบ่มีบ่มี บ่มีซะโอ๊ยผู้สาวท่าอยู่นอกพู้ให้ออกไวๆอยู่
เออเพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดแล้วเนาะบ่ได้ก็สิได้กอดผู้สาวแล้วเออดีใจนำเด้อ
ออกไปก็บ่ได้กอด
คอย เป็นหยัง
เขาบ่ให้กอดดอก <laughs> เดี๋ยวเขาย้านโควิดนำ
บ่ บ้านอยู่ไสเนี่ย
อยู่สวรรค์นี่แหละ
อยู่สวรรค์เนาะทุกคนเพิ่นติดโควิดก็นี่แหละบ่ฮู้จักว่ามันมาไสเนาะ
แม่น
แบบหยังดอกเนาะมันบ่ได้มาเป็นโตเนาะ
ถ้ามาเป็นโตคือสิหลีกได้อยู่เอาเจ้าได้สติดได้ใด
แม่น ข่อยก็บ่ฮู้จักไปติดอยู่ไสข่อยก็
นั่นแหละหลายคนโพด้
โอ อีหยังหลายคนผู้สาวบ่
เอออันนั้นแหละ <laughs> ไปหลายบ่อนโพดแล้ว
เออขอบใจขอบใจ
เออขอบใจขอบใจ
ยินดีนำที่ที่ได้ออกแล้วมื้อนี้เนาะทุกคน
เออได้หับไปประกาศแล้วมื้อนี้
เออนี่นะบรรยากาศเบิ่งแม่ผู้ ออกหมดแล้วทุกคน แต่ เออ ว้าโตคนงามๆออกหมด สบายดี
อ้าว
ความรู้สึกเป็นจะได้สิได้ออกนะ
สบายดี โอ้ดีใจหลายแล้วมื้อนี้น่ะสิได้ออกนี่
เออแนะนำชื่อก่อนว่าพี่เจ้าหัน
อ่า
แนะนำชื่อเบิ้ง
นี่ อ่าชื่อวาลีเนาะ
ชื่อวาลี่เนาะ
วาวาลีวาลี
บ้านอยู่ไส
โอ้บ้านปัจจุบันก็อุดมวิไล
ฮ่าอย่าแก้อีเลยยังบ่ทันได้หัน
<laughs>
มันบ่รุดแล้วบ่นี่หันความรู้สึกเป็นเป็นจังใดมื้อนี้หัน
บ่หลุดแล้วเนาะ เอ่อมื้อนี้บ่อ้อก็ดีใจแล้วได้ออกแล้วเนาะ
อือ ได้ออกจักมื้อเข้ามานี่จ้ะ
เรียน เรียนเรียนมาก็ได้สิบสี่มื้อเลยเด้
สิบสี่วันเนาะทุกคน
สิบสี่วันแม่นแล้ว
เพราะว่าไผเข้ามาก็ต้องกักตัวสิบสี่วันแหละท่านหมอสิเอาใบประกาศให้ว่าซั่นซะเนาะ
โอ้แน่แม่นได้ โอ้ได้ใบประกาศใบย่องย่อพร้อมแล้วนี่
ใบย่องย่อ
<laughs> อ่า
จะออกไปไผสิเตะต่อนำ
โอ้ยคนอยู่ในนี่มันบ่อึดตัวน้อยเขาเข้ามาใหม่หั่นบ่ต้องย้าน
เข้ามาใหม่มันก็บ่คือคนเก่าได้
ผู้สาวก็หลาย ว้าย
คือเจ้าเปลี่ยนคือบ่คนเก่า
บ่คือเด้อ
มีเมียแล้วบ่นี่
<laughs> ว่ามีแล้วเด้
เข้ามานี่ได้งาบจักคน
โอ้ยบ่ฮู้
<laughs> แม่นบ่ได้งาบอยู่
บ่บ่ได้งาบงาบแต่เขาหั้นแหละ
เออ ได้งาบแต่เข่าเนาะทุกคนเอ
เออ้
ยดีใจนำเด้อสิได้กลับแล้วเอ้ย
โอเคขอบใจขอบใจเออเอาจังได๋ก็สู้เลย
จังได้จ้ะคือสิกลับเลยสบายดี
สบายดี
พูนกล่องแนมผม
อ้าวสบายดี
ความรู้สึกเป็นจังไดที่ได้ออก
โอ้ มีความรู้สึกแบบว่าเป็นอิสระหลาย
เป็นอิสระเนาะ
แม่น
อึดอัดบ่จะอยู่ในโซนนี่
ก็บ่เลยธรรมดา
ธรรมดา
อืม
ม่วนแม่นบ่
ม่วน
เข้ามานี่
แบบ แบบว่าบ่อยากออกปานใดหั้นนะแต่ว่า
เออ
ยังคาเวียกคางานหั้นนะ
เข้ามานี่ได้ยังแน่นี่ฮะได้หมู่เนาะได้มิตรสหาย
เออได้บายได้จับนะ
<laughs> จับบ้ายนี่จับยังเนี่ย
บ่แม่น เว้าผิดได้
จับยังคันจับเนี่ย
ได้หมู่ได้คู่หั้นแหละ
จับมือจับมือกับหมู่เนาะ
อืม
เอออย่าไปว่างับได้เนาะคักคักอ้าวดีใจนำเด้อ
เออๆๆ
ว่าไผสิขายเหล็กขอยสบายดี
สบายดีสบายด
ซื้อี
ชื่อปุ๋ย
ซื้อหยัง ซื้อปุ๋ย
จ้า
ว่าคือสิออกไวแท้
หื
ไผสิขายเหล็กให้บัดนี้
ในใจก็อยากอยู่น้ำเจ้าต่ออยู่หากเขาให้เอาออกสิเฮ็ดแนวใด
ไปบ่ขออยู่ต่อจักอาทิตย์หนึ่งปะ
ขอให้แหน่
ในใจนี่เราอยากออกแล้วเนาะเราแบบอึดอัดแล้วเนาะอยู่นี่เนาะถือ
แม่น
ถือว่ามามาตั้งแคมป์หรือว่ามาเที่ยวเนาะ
มาปิกนิก
มาปิกนิกเนาะทุกคนถอดแมสเบิ้งมาหนึ่งว้าวคนสวยซะด้วย
ลูกสาวนี่ลูกสาวลูกสาว
ใช่ลูกสาว
นี่จ้า
ว้ายลูกสาว
มิสลาวมิสลาวบ่ยังไม่ได้ออก
สิออกคือกันบ่เนี่ย สิออก
ลูกสาวออกเมื่อใด
เออบ้านบ้านอยู่ใช่ก่อนจ้ะ
อยู่เซโน
อยู่เซโน่ทุกคนเรามากักโต้ก็
ลูกสาวออกเมื่อใดลูก เปิดแมสไว้ลูกไหม
วันประหาร
อันนี้สวยเหมือนแม่เลยจะเอาไปประกวดนางงาม
อยู่เซโน่คือกันบ่
ฮะบออยู่สวรรค์
แล้วสิกลับเบิดเลย
เปิดแมสลูก
เออขอบใจเด้อ
จ้า
ป้าความรู้สึกเป็นยังไงดีใจบ่
สิได้เมื่อนี้ป้าก็ดีใจปานถึกเลขพุ่นแหละสี่โต
ป้าตกก็ซื้อมาได้ก็บ่ถือ
สี่โตยังบ่ฮอดหกโต
คืนนี้เลขที่เก็บอิหยังก็หก
ข้อยซื้อเลขสาม
หกสองสามบ่สอง
มันออกเก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์
จะซื้ออย่างว่านี่
สามหกสองโอ้ยซื้อคือซื้อแล้วซื้อมวนซื้อบ่ถือจักเทื่อเนาะ
เฮาละซื้อห้าสาม
ซื้อแต่เลขหกโต
ซื้อหมวนจะซื้อหาเบิดเทื่อละเป็นแสนบ่ได้เพิ่นซื้อ
ห้าสามเลยถือ คู่เถื่อเขาบอกสีเศร้าเลยนะ
ที่เศร้าแล้วมันยัง
อาทิตย์หนึ่งเนาะสามเถื่อออกสองเนาะสาม
สามสาม
สาม
สามเถื่อเถื่อละแสนบางทีก็แสนป้ายเนาะส่งอันไปซื้ออันเหล็กอันไหนอีก
อืม
เหล็กโจด ปะต่อ
เด็กพิมพ์
เถื่อน
เนี่ยทุกคนปะออกเมื่อวันนี้อยู่
มายืนเบิ่งซื่อๆติบ่
มายืนเบิ่ง
บางเทื่อก็ออกเบิดถ้าเบิ่งออกจักหน่อย
และ นี่แหละบรรยากาศคิดโหดนั่นแหละเนาะ โอ้
กินเอาแล้วไปซิโน่แล้วแสนหาเด้อ
ยไปเลย โอ้เอาเสื้อเพชรละไหวก่อนยันว่าไปเนาะ
คือว่าเป็นหมู่เป็นหมู่กันอยู่เฟซอยู่
แม่นบ่
P U I L
ลองพิมพ์เบิ่งไหม
เอาแล้วแม่นอีหลี
P U I L เด้อ
พี ยู นั่นใดลูก
บ่จ๊ะ
P U I L สองเทื่อ
สบอ ไอ แอล สบอปุ้ยพิมพ์นั่นนั่นสบอ พี ยู ดับเบิล ไอ ตี
นี่บ่
แม่น ไอ พี ยู ดับเบิล ไอ อีก บอ พี ยู อีกบาทหนึ่ง
ที่อยู่อีก
เด้เด้เด้เฟซข่อยนะ
นี่
นี่จ้าเป็นเพื่อนกันแล้ว
บ้าข่อยว่าอยู่
คุณคุณวะ
คุณคุณยิ้มเบิ่ง แม่นอีหลี เออนี่เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นอีหลีทุกคน
โอ้ยเน็ตกันเนาะ
เน็ตสะแห่งอีหลีอยู่ในศูนย์บ่ได้เลือก บ้าเจ้าคือเลือกมัน
ขุดมัน <laughs>
นี่ทุกคน
มันมันแพงได้เดียว
เออมันมันแพงแล้วเลือกมันนี่ทุกคน เอ้ยนี่
มันมันแพง
เห็ดเห็ดเห็ดมันต้นบ่
บ่หากระปลูก ดินป่าว่างแล้วเสียบซื่อๆ
เออ นี่แหละทุกคนเออ
ได้ แสนหาเด้อเบิดไปลินซิโนเด้อ
โดยหูจักแต่วันนี้แวะอยู่ดอก
เออแหวะรถบ่ยาก
เข้ามานี่ก็มวนเติมเนาะ
ม่วนอยู่
เอ้ยได้ประสบการณ์หลายอย่างเนาะ
ไปหาดิ
ไม่แต่มะมีแต่เปียนะ
วันนี้หูจักแล้วก็กักตัวเอง
แม่น
อืม กัก <laughs> อ่าเจ้าอยากไปกินชาไข่มุกเย็นบ่นี่
ออกปุ๊บสื่อซอไข่มุกปุ๊บ
อืมเป็นหมู่กันในเฟซแล้วเนาะ
อ่านไปหลินไปหลินน้ำน้องๆกับแสนหาแน่
ได้สิไป สร้างสรรค์อยู่ดอก
อืม
ว่าบอกว่ากันเลย
ไปตลอดอยู่บ่
นี่ทุกคนทานหมอเพิ่นก็ได้ฉีดอันนี้เนาะ ฉีดยาเพื่อฆ่าโควิดให้ที่ กระเจ้าออกจากศูนย์ นี่ นี่แหละเขียนหอดคือเก่าเด้อ มาก็เจอหลายๆคน เพิ่นเพิ่นบ่ได้กวดหยังติออกเลยเนาะ
แล้วนี่ก็กดแล้วแล้วก็มาเอา
อืม นี่ก็คือกั้น หับใบประกาศนะทุกคน ซึ่งว่าเฮียนจบสิบสี่วันว่าซั่นซะ ไปเชื่อมต่อเนาะว่าง่ายๆมาเชื่อมต่อ จะได้เจ้าสิได้กลับ
ที่ได้รับใบประกาศ
สื่อในนั้นนี่ถ้าฟังสื่อเด้อ ฟังสื่อไอ้น้องเฮาเออเตอก็สิได้กลับ สิมีบ่สื่อคอยเนาะ <laughs> ถ้ารุ่นบัลลอนดอร์อิหยังเนี่ย ป้าทุกคน สิได้กลับหมดแล้ว โชคดีโชคดี เจ้ายังบ่ได้กลับเจ้ายังอีกด้น <laughs> เออ ป้ากลับเบิดเลยไผกันเนาะ
เมื่อป้าได้คอยว่าอย่าให้
โชคดีโชคดีมื้อหน้าเจอกัน ต้องมีซื้อคอยแน่นอนแหละปะ
มา
<laughs> เนาะ
เจ้าฮอดมือเจ้าแล้วจังฮอด
เอาแหละบ่มีซะบ่นี่
เมื่อป้าเจ้าแล้วนี่
ปลาเบิ่งใบยองยอนใบยางยื่นนี่เนาะทุกคน
ไปย่องย่อได้
ใบยางยื่นใบยางยื่นใบปกลังควาย
หลังไว้ว่า
ไปซื้อ <laughs> เอาเวลาเขาไปซื้อควาย ปลานี่ใบยางยื่นเนาะจากแผนหมอนี่เลาะได้ออกนี่เออหมอยืนยัน
สี่มื้อได้อยู่เฮือนสิบสี่มื้อ
หามื้อก็พอแล้ว
เออคอยก็ว่าเนี่ยแหละ
เนาะหามื้อก็พอแล้ว
อยู่นี่ก็สิบสี่สิบห้า
แม่น นี่เลยทุกคน
ต่อผู้เดียวแล้วเจ้าบัด
บ่ม่วนแล้วสิเจ้ามือ
ต้นไม้เด้อบัดนี้เด้อ
แม่นมันก็เงียบ
กลับป้าแล้วเด้อก้อย
บายบาย
กลับป้าแล้ว
ใช้ของเจ้า
นี่ประกาศ
แล้วปีเตอร์ก็สิกลับมาอายบัดนี้แล้วเฮ็ดได้สิได้เจอกัน
โอ้ยมีโอกาสได้เจอกันแน่นอน
เออเจ้าเตรียมผู้สาวไว้แล้วทางนอก
เออเยี่ยมตามาลงมาสิพาไปหาเวียด
ไหว
ลาวก็บ่ได้บ่
ห่านเวียดบ่มักนะผู้สาวเวียด
พาไปแย่หู
เนาะ เออเนี่ยตุลาคม นี่เนาะท่านหมอเพิ่น โอ้เพิ่นหับไปประกาศ นมเอาน้ำท่านหมอแน่ เออว่าซั่นเด้อ นี่เนาะทุกคน นี่ คนต่อไปเบิ่งเนี่ยผู้สาวนี่มีแต่คนละเลิศ นี่ กลับเบิด
ผ้าบ้านทิพผ้าบ้าน
นี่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 คนสวยคนสวยนี่
ขายหลวงพ่อหน่อย
สปุยสปุยป้าหลวงพ่อเพิ่นกติดนะทุกคนเพิ่นยืนคนเดียว
พระยังเอาไม่อยู่
ข้ามมากับพระ
พระยังเอาไม่อยู่
โตบี้ ป้าเขาจักซื้อแล้วขึ้นโต้ก่อน นั่น นี่ใช่ นี่นะทุกคน โตบอกโตบี้นะเพิ่นป้านี่เนาะ โชคดีโชคดี จังได้ก็เจอกันในไวๆนี้ โอเค นี่แหละทุกคนมาส่งไอ้น้องกันป้าปีเตอร์สมัยเขินกอดเบิ้ง ห้องให้กันจักบาท นี่แหละเนาะแก่งแก่งอันนั้นเนาะแก่งแก่งดีได้นี่ได้ลายดี ดียังเจ้า ดีหมเออดีแต่หึงเจ้าดียัง
ดีแต่หูเนาะ
ดีแต่หูเจ้าดียังดีบ่ห่างเหิน
ดีวัดหมดว่ะ
เจ้าดียัง
ดีหม
บอกนะแม่คำคมเมื่อคืนนี้
เนี่ยมาคิวเอาไปเลย
โมคิวจะเอาไปเลย พูดเลย
เออตัวอันนั้นบ่
เออ <laughs> ถ้าเจ้าตั้งหลายนาทีเออจะฝาก นี่แหละทุกคน เจอกันนะ เฮาสิปิดคลิปเลยเลยทุกคนมาหอนคันนี้เฮาก็สิพาทุกคน กลับไปหั่งคือเก่าเนาะเฮาอีกอีกเจ็ดวันเนาะทุกคน
รถนี้มาเลยเห็นแต่คนเก่ามา
บ๊ายบายนะ
จบหมด
ว่าบ๊ายบายอ้าย โชคดีเด้อ อยู่ดีมีแห้ง เนี่ยพอ
ไฟได้สาบดีเด้อ
เอาก่อน
เจ้าดียังแน่
ดีสามผม
ดีสามผม <laughs> ได้สามคนโอ้คือโชคดีแท้ เอ้ย เออ
เอาใหม่แล้วดีสามผม
ได้สามดีเนาะทุกคน ดีสามผมปอโหดอะไรแล้วเนาะเจ้าเอาแบบนี้เด้อเออ คนมาหอดคันนี้เฮาก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าพวกเฮาสิล่ำลากันเลย
ออกจากศูนย์มันเป็นตาย
<laughs> นี่แหละทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
เจอกันในคอมเมนต์
โอเค บ๊ายบาย โชคดีโอ้ยอย่าคือแบบมาลินเนาะ <laughs> แบบมาเที่ยวเลยมวน
ทิพย์วัดทิพย์
ลูกก่อนบ่ยังมาทวีก่อนยังว่ามาเที่ยว
เนาะมาพักห้อน
วี อาร์ ทัวริม
เอา
บ๊ายบาย
ต่อไอ้แล้วไม่ต้อง
ไม่ได้จะมืออาจารย์
เงียบได้บ่มีคนไปชม
นี่เนาะทุกคนเฮาสิพาเลาะโซนนี้เนาะ โซนนั้นที่คนแบบอิหยังก็ คนแบบเป็นนักว่าซั่นซะเนาะนี่แหละ
คนเห่า
นี่ผู้ชนคนเฒ่าเนาะใส่โซนแบบโซนที่หนึ่ง ว่าซั่นซะ นี่ อยู่ไปนี่เนาะทุกคน นี่แม่นโซนที่คนแบบใส่ออกซิแบบหายใจฝืดอีหยังอะเด้ มีหอบหืดตามอาการอีหยังหั่นแหละ ทางนี้เพิ่นจะใส่ออกซิเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ โซนนักว่าซั่นซะโซนที่หนึ่ง ปะ โซนนี้มันโซนปาร์ตี้ได้นี่ได้โซนนี้ นี่เนาะทุกคน
โยงถึงนี่เป็นปลาตก
<laughs> นี่แหละ โอ้ย สิได้กลับเบิดแล้วไปกันเนาะ บ๊ายบายลี่